สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวนะครับถ่ายกล้องหน้าเลยกันนี้เลยไงวันนี้เราจะมารีวิวนี้ครับกลอนประตูนะครับสำหรับเขาเรียกว่าบานพับออโต้ไม่ใช่กลอนประตูนะครับเป็นบานพับออโต้ คือมันจะมีสปริงข้างในตัวมันเองอ่ะเวลาเราเปิดปิดประตูมันจะดีดได้นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่มันก็จะมีบานพับแบบนี้นะครับนี่ตัวบานพับอ่ะ จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ติดนะเนี่ยเห็นไหมเวลาประตูเปิดอ่ะเปิดปุ๊บมันก็จะดีดกลับเนี่ยครับ แล้วก็ไปติดข้างใน ร่องประตูนะครับ ชุดมันก็จะแถม หกเหลี่ยมนะครับ นี่แล้วก็ ที่ล็อกประตู แล้วก็น็อตนี่นะครับ วิธีติดตั้งง่ายๆครับ เอาไอ้เนี่ย แปะที่ประตูแค่นี้ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ยิงน็อตเข้าไป ที่มุมนะครับเวลาเราเปิดประตูนี่ มันก็จะดันกลับแบบนี้นะครับแบบนี้เลยง่ายๆเดี๋ยวผมติดตั้งให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันว่ามันทำงานได้ตามที่มันบอกไหมนะครับบานพับออโต้นะครับเดี๋ยวดูกันครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมติดให้ดูง่ายๆ ติดประตูเข้าไปให้สนิทก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ ไม่รู้จะเห็นไหมนะ เอาไอ้บานพับเนี่ยเข้าไปแปะเลยผมจะแปะประมาณตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วกันมันจะกึ่งกลางพอดีก็ไม่ต้องวัดอะไรนะครับ ได้น็อตมา แปะตรงใกล้ๆบานพับ ติดอย่างนี้ แล้วก็ติด เข้าไป แบบนี้ แล้วก็ติดอีก เรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ติด เข้าไปทุกตัว แบบนี้นะครับเสร็จแล้ว มันจะมีตัวกันประตูเป็นรอยคือตัวนี้นะครับ เราก็วัดตรงนี้ นี่นะครับวัด ว่าโอเค เวลาเปิดประตูให้มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมดูก่อน มันต้องประมาณไหนต้องประมาณนี้ มันจะมีร่องของมันอยู่ประมาณนี้นะครับเราทดสอบดูทดสอบเปิดประตูดู โอเค ขยับร่องอีกหน่อยต้องขยับร่องอีกหน่อยนึงนะคิดว่านะเดี๋ยวขอดูได้นะ เราก็จะยิงน็อตเลย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นี่นะครับ นี่เวลาทำงานมันก็จะ การทำงานครับนี่ เห็นไหมเดี๋ยวดูชัดๆประตู นะครับ นี่เราก็เปิดประตูเลย เปิด ปิดเห็นไหม ง่ายเลย โอเคครับนี่ก็คือบานพับออโต้นะครับราคา 50-60 บาทเองนะครับถูกมากใช้งานได้จริงนะครับแต่แนะนำว่าคงต้องใช้กับประตูพลาสติกนะครับประตูห้องน้ำประตูพลาสติกเนี่ยน่าจะได้ถ้าประตูไม้หนักๆหน่อยผมคิดว่าน่าจะต้องใช้2ตัวนะครับตัวเดียวน่าจะไม่ไหวเพราะมัน ไม่ได้แบบอะไรอะเขาเรียกอะไร ดันได้แรงมากนะครับ ก็ปิด สบายๆนะครับ โอเคนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ก็กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย